หญิงไทย หญิงไทยทั้งหลาย หญิงไทยชะนีไทยทั้งหลาย <laughs> ได้ผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอก มาอยู่นำนอก ผัวสนับสนุนทุกอย่าง
Yeah, you have to go
คือเฮาบ่มีหยังมาเลย คือมีแต่โตกับหี
the
ติดหีติดโตมา หีติดโตมา
yeah.
โตติดหีมา หีติดโต มีแต่ติดติดโห บ่มีเงิน บ่มีหยัง ทรัพย์สมบัติทุกอย่างเด้อพี่น้อง ยามมาฮอดก็
You change
สนับสนุนด้วยผัว
I
ไลฟ์สไตล์ก็ตามชีวิตเงินในบัญชีผัว คือเฮาบ่มีหยังติดโตมาเนาะ บ่มีหยังสักสลึงแดงเนาะ
Yeah.
ผัวสนับสนุนทุกอย่างเนาะ
Yeah,
เฮาก็มีแต่โตกับหีกับหมอยมา
So
ก็มีมาส่ำนี้ แล้วก็อยากมาเป็นคุณนายเป็นมาดาม ใหม่ๆ ผัวก็เลี้ยง ผัวก็เลี้ยงอยู่ เลี้ยงอยู่ เลี้ยงไปเลี้ยงมา เขาก็บอกว่า อ้าว มันก็แล้วแต่ผัวเด้อ ผัวรวยก็รวย ผัวเหลือใช้ เหลือใช้กับผัวเงินเดือนกับมนุษย์เงินเดือน ผัวก็
A lot
<coughs> ได้เงินเดือนหลายก็เงินเดือนหลาย
of
เงินเดือนน้อยก็ตามปกติตามไลฟ์สไตล์ละ
gold pendants
ชีวิต
give you
ผู้หญิงไทยมาอยู่เมืองนอก ก็ตามชีวิต
make them
เงินในบัญชีผัว ผัวรวยก็ไลฟ์สไตล์ก็แบบหนึ่ง ผัวหาเช้ากินเช้าแลงก็ไลฟ์สไตล์แบบหนึ่ง ก็แล้วแต่จ้าพี่น้อง คือเฮาบ่มีหยังมาเลยเนาะ มีแต่หมีมาเนาะ ก็มาหวังว่าสิได้เป็นคุณนายเป็นมาดามเนาะ แม่น ก็อยากเป็นคุณนายเป็นมาดามเนาะ อยากไปหาหมู่หาพวก อยากเป็นคุณนายเป็นมาดาม อยากสังสงสังสรรค์ แต่งตัวหรูอยู่สบาย คิดว่าเจ้าของก็กินหรูอยู่สบายเนาะ <coughs> พอมาเห็นสภาพความเป็นจริง โอ้ ไปประเทศไทยมันคือเป๋คือใจใหญ่แท้ หรูหราอลังการงานสร้าง เลี้ยงทั้งหมู่บ้าน <laughs> มาอยู่เมืองนอกมันคือเป็นจั่งซี้ มันคือบ่เป็นในภาพจินตนาการไว้ พอมาอยู่เจ้าของก็บ่มีเงินมาจักสลึงเนาะ มีแต่หีมาเนาะ มีแต่หีกับหมอยกับโตมา บ่มีหยังมาเนาะ มาฮอดปึ๊บ โอ้ ก็ไลฟ์สไตล์ตามเงินในบัญชีผัวเด้อ ผัวรวยก็อย่างหนึ่ง ผัวบ่รวยก็อย่างหนึ่ง คันเจ้าของบ่มีเงินมา มีแต่หีมา ก็ชีวิตก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ สิบอกให้ ไลฟ์สไตล์ตามเงินในบัญชีผัวเด้อจ้า สิบอกให้